สวัสดีครับอยู่ช่องโอเล่ เอ็ม บี สองครับ สวัสดีวันนี้กับบรรยากาศครับทุ่งนาตอนนี้มือปราบครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไป ไปดูกันนะว่า น้อง เอ็ม อี ผู้หญิงคนหนึ่งที่มาอยู่ทุ่งนาเราเนาะ น้องพลอยอะครับน้องพลอยที่ว่าน้องเขาท้องมาครับ ตอนนั้น ก็มาอยู่ทำงานที่ร้านกาแฟ พี่จอนนี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะว่าน้องเขาอยู่ไหม หรือไม่อยู่แล้วผมก็ไม่ได้ ได้เจอน้องหลายวันแล้วครับเดี๋ยวนี้จะพาไปดูกัน จะไปถามคนข้างในดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ไปชมบรรยากาศบ้างครับเปลี่ยนบรรยากาศช่วงนี้ก็ไม่มี ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ถ่ายนะครับเพราะว่าทุ่งนาเรา แก๊ง เอ็ม อี ก็ย้ายไปมั่ง กันหมดเลยเหลือผมกับมาวินครับก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายทำอาหารหรือว่ากิจกรรมอะไรก็ไม่ค่อยมีเพราะว่า ไม่ค่อยมีคนอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู น้องผู้หญิงดีกว่าเนาะ ยังไงอยู่ไหมเนาะ ไม่ได้ นานละ ไม่ได้คุยนานละ โทษครับต้องถือกล้องเองเพราะว่า ไม่มีสมาชิก ไม่มีตากล้องละ เออ ครับ สวัสดี มีใครอยู่บ้าง น้อย น้องพลอยอยู่ไหม น้อย น้องพลอยอยู่ไหม น้องพลอยอยู่ไหม
ก็
น้องพลอยอ่ะ
อ๋อพลอยพลอยไม่อยู่แล้วค่ะ
จริงดิ
ไม่อยู่แล้ว
เอ้า น้องพลอยกลับแล้วเหรอ
กลับแล้วค่ะ
ผมยังไม่ไม่ได้มาถ่ายน้องเขาเลยเอ้า
กลับไปแล้ว
ก็เลยจะมาถ่ายดูรายงานว่า กลับไปแล้วเหรอกลับยังไง
แฟนเขามารับค่ะ
แฟนเขามารับเหรอ โอ้ มีแฟนแล้วเหรอ
มีแล้ว <laughs> แฟนมาตาม
แฟนมาตามกี่วันแล้วเนี่ย
ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วเหรอ
ค่ะ
อ่า ผมไม่ค่อยอยู่กลางวันไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่นะครับก็เลย ไม่รู้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ข่าวเหมือนกันนะว่ากลับไปแล้วแต่ผมไม่เคย ยังไม่เจอเลยน้องวันนั้นอืม กลับเลยใช่ไหม
กลับแล้วค่ะ
ได้ล่ำลาป่ะครับ
มาลาค่ะมาบอกมาบอกทุกคนเลยค่ะ
มาลาอยู่เนาะ เออ แต่ผมไม่อยู่เลยไม่ได้บอกอ่า ก็แจ้ง เอฟ ซี นะครับว่าว่าตอนนี้น้องพลอยได้กลับไปแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ทุ่งนาแล้วกลับไปมาหนึ่งสัปดาห์แล้วครับ อ่าหรือก็เหลือแต่
ช่วงที่เขาอยู่ที่นี่ก็ก็น่ารักค่ะ
น่ารักไหมทำงานดีไหม
ค่ะน่ารักทำงานดีนิสัยดีค่ะ
อ่า ก็เหลือแต่สาว สวยสองคนเนาะ หน่อยกับ ใคร
ทีมค่ะ
น้อง ฟิล์ม อืม <laughs> โอ้ กลับกันหมดแล้วนะครับ น้อง สรุปเขาท้องไหมครับหน่อย
ไม่ท้องค่ะ สรุปคือไม่ท้องนะคะ
น้องไม่ ครับที่
ตรวจสองรอบ
ที่ที่รายงานไปตอนนั้นคือท้องนะครับแต่ว่าน้องเขาก็บอกว่าเมนไม่มาเออจำเดือนไม่มาประมาณเดือนสองเดือนครับ ก็ยังไม่แน่ชัด แต่มาอยู่ที่นี่แล้วเลยตรวจซ้ำอีกทีสองรอบครับแสดงว่า ปกติดีไม่ท้องครับ อ่าก็ น้องเขาจะมาเที่ยวอยู่ไหม
ฮะ
อาจจะมาเที่ยวใช่ไหมครับ
อาจจะมาเที่ยวค่ะ อาจจะพาครอบครัวมาเที่ยว
เออ มาเที่ยวแต่คงไม่มาทำงานแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ยังว่าอะไรนะผู้หญิงมาอยู่แบบผู้ชายเยอะๆแฟนต้อง แฟนก็ต้องหึงหวงธรรมดาเนาะ
ค่ะ
อ่า โอเคทำไม ทำงานต่อ
อ่า
มี อันนี้ล่ะแฟนไม่มาตามเหรอ แฟนไม่มาตามแฟนอยู่นี่
ไม่มีแฟนค่ะไม่มีแฟน
<laughs> นี่ก็แฟนไม่มาตามมั้งครับฟิล์ม ฮะ
ไม่มี
ไม่มีแฟนนี่เหรอ
ไม่มี
หรือแฟนอยู่ที่นี่ <laughs> โอเคครับ มา มัน
ในครัวก็เหลือคนเดียว
ในครัวคนเดียวเหรอ
เหลือแต่นอนมา
ไม่มีคนถ่ายให้เลยเนี่ย เอาวันนี้ผม วันนี้ขอเป็นกล้องหน้าแล้วกันนะครับ <coughs> ก็นั่งคุย กันครับ สรุปให้ฟังครับตอนนี้ก็คือ อ่า สมาชิก เอ็ม อี ของเราที่เหลืออยู่ ครับ ไม่เราไม่รวมพวกสตูดิโอนะครับพวกสตูดิโอพวกเล้าไก่ พวกคนสวนก็ก็ยังเหมือนเดิมครับก็ยังอยู่เหมือนเดิม สตูดิโอก็ยังพนักงานเยอะอยู่ อ่า คนสวนก็เยอะตอนนี้ โต้งก็เป็นคนสวนครับ คิมหลวงก็เป็นคนสวนเหมือนกันมาวันนั้น พี่โจนี่ก็ ให้ขึ้นรถไปที่นู่นก็เลยให้ไปลองงาน เก็บขยะอะไรเงี้ยขน หินปูนทราย ก็ทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมแกก็เลยให้อยู่ที่นั่นเลยครับคิมหลวง เดี๋ยวผมจะเก็บภาพมาให้ดูว่าคิมหลวง อยู่ที่นั่นสองวันละอ่าเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ย้อนกลับมาทีมงาน เอ็ม อี มาจากไสอีกก็ เหลือพี่แอดยังอยู่นะครับแต่พี่แอดเขาไม่ ไม่ชอบถ่ายครับไม่ชอบออกกล้องครับ ขนาดผมเบนกล้องไปเจอหน่อยแกก็วิ่งหนีเลย ก็เลยเราก็ไม่ว่ากันเราก็ไม่อยากรบกวนเขา เพราะเขาอยากใช้ชีวิตแบบส่วนตัวสงบเนาะไม่อยากออกโซเชียล ไม่อยากออกสื่อครับ ส่วน อ่าเหลือพี่แอดเหลือผมโอเล่ครับแล้วก็น้องมาวินครับยังอยู่สามคน ทีมงานมาจากไสอีกที่ยังอยู่สามคน เอ็ม อี ครับ ส่วนสตูดิโอก็ก็เหลือเยอะอยู่ อ่ เล้าไก่ก็เหลือมีสองสามคนครับ นะครับน้องพลอยมาใหม่ก็เป็น เอ็ม อี ผู้หญิงคนแรก และคนเดียวและคนสุดท้ายก็กลับไปแล้ว ครับ ใครมา ใครมาเอ่ย แผ่นดิน แผ่นดิน ถ่ายคลิปกับพี่โอเล่หน่อยเหรอ ครับ มีน้อง แผ่นดิน
สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับสวัสดีครับเอฟซีก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว
ถ่ายคลิปกันเร็ว
สวัสดีครับก่อน
ครับ ส่วนน้องแผ่นดินก็ยังอยู่นะครับ เอ็ม อีรุ่นไหนครับ
ครับก่อนเร็วๆสวัสดีครับ
มาซะอีก
มาใส่อีกเบอร์ พูดก่อนพูดมาจะใส่อีกเบอร์
อ่าไม่เอาครับวันนี้ ลมไม่ดีไม่จำถ่ายครับ อ่า โอเคครับก็เดี๋ยวต่อไปจะมีอัปเดตเรื่องของคิมหลวงให้ชมกันนะครับคลิปต่อไปครับ เพราะว่าคิมหลวง ก็ได้อยู่ทำงานกับพี่จอนนี่นะครับแต่ไปอยู่ที่คนทีมงานรีสอร์ทคนสวนนะครับ ตอนนี้ที่รีสอร์ทก็กำลังเร่ง เร่งใกล้จะเปิดแล้วประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละครับประมาณสองสามเดือนนะ ก็จะเปิดใช้งาน ก็เลยต้องระดมคนไปที่นั่น ทีมงานที่นั่นก็เยอะหกห้าหกคนครับ ทีมงานคนสวนก็เยอะกว่าพวก เอ็ม อี ส่วนที่ทุ่งนาเราก็ตอนนี้มันก็งานก็ไม่ค่อยมีแล้วมากมาย แกก็เลยให้โต้งไปนู่นคนมาใหม่ก็จับไปนู่นหมดเลยครับ จับไปอยู่ รีสอร์ทหมดเลยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็สรุป ก็เป็นคอนเทนต์เรื่องเราจะมา จะมารายงานเรื่องของน้องพลอยนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายท่านถามมาในคอมเมนต์ครับว่าน้องพลอยอยู่ไหมพลอยอยู่ไหม ก็วันนี้ตอบชัดๆแล้วครับว่าน้องพลอยได้เดินทาง กลับจากทุ่งนาไปแล้วคือแฟนแฟนน้องพลอยมารับเองครับ มารับเอง ส่วนเรื่องอื่นเราก็ ก็ไม่ทราบครับ เพราะว่าแฟนมารับไปแล้ว ส่วนเรื่องท้องก็ เคลียร์แล้วครับว่าไม่ท้องนะครับอยู่ที่นี่ก็ตรวจซ้ำแล้ว ก็ตรวจไม่ท้องนะครับ อ่า โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตาม รับชม เป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่ครับช่องเราอยู่ เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะมีคอนเทนต์ อะไรใหม่ๆมาให้ดูนะครับเนาะอาจจะไปถ่ายกับพวกคิมหลวงที่คนสวน ส่วนทุ่งนาตอนนี้ก็อาจจะมีคนใหม่มาแหละอ่า คงจะมีคนใหม่มาเรื่อยครับ เพราะทีมงานมาในสายเรา ส่วนใหญ่ก็ จะ มีมาเรื่อยๆครับมีมาเรื่อยๆ ก็มีมีอะไรดีๆมาเรื่อยๆครับมีบางคนอาจจะมีความสามารถดีๆมาเรื่อยๆแหละครับ เพราะว่า มันเป็น มันเป็นเรียกว่าอะไรมันเป็น มนต์ขลังอยู่ เพราะว่าคงจะไม่เสื่อมมนต์ขลังไปครับทีมงานไม่ใส่อีกครับโอเคครับคลิปนี้ โปรดติดตาม คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ